สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีเมษทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาครึ่งปีหลัง 2564 ของชาวราศีเมษกันนะคะ ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม โดยคำทำนายจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมษเท่านั้นนะคะ ดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างมาฟังดูกันนะคะ คนราศีเมษเป็นชาวราศีธาตุไฟ เป็นคนนิสัยตรงไปตรงมาโกหกใครไม่เป็น ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม เป็นคนกระฉับกระเฉง เป็นคนที่คิดไวทำไว เป็นคนขยันขันแข็งชาวราศีเมษไม่ใช่คนที่รอให้ราชรถมาเกย แต่จะออกไปจัดการหาสิ่งที่เขาต้องการด้วยตัวเอง และก็เอาตัวรอดเก่ง แต่ด้วยเพราะสถานการณ์ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะโรคระบาดที่มันยาวนานต่อเนื่อง และส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าตัวคุณเองแบกรับภาระมากเกินไป ก็คือถ้าปัญหาต่างๆมันมีแค่ตัวคุณคนเดียว คนราศีเมษก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอน แต่ในกรณีที่คุณต้องดูแลคนอื่นอยู่นะคะ ก็จะทำให้คุณต้องแบกรับกันมากเลยทีเดียว อย่างน้อยที่สุดนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง ชาวราศีเมษก็จะเป็นจังหวะที่ดีของคุณนะคะ ที่จะได้ริเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ และปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปในแบบที่คุณสามารถที่จะควบคุมได้มากกว่าในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมา คุณสามารถที่จะควบคุมอะไรหลายๆอย่างได้มากขึ้นด้วยนะคะ ถ้าพูดในเรื่องของงานในสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ก้าวหน้ามากกว่าเดิมนะคะ ดาวเสาร์ยังคงโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีมังกร ก็จะส่งผลให้ตัวคุณอาจจะยังหนีไม่พ้นในเรื่องของความหนัก ความเหนื่อย ความเครียด เพราะมันเป็นบุคลิกนิสัยของดาวเสาร์ แต่ปัญหามันจะอยู่ตรงที่ดาวเสาร์จะเริ่มโคจรพักคือตั้งแต่ช่วงวันที่ 25 พฤษภาคม ไปจนถึง 27 กันยายนนะคะ เวลาที่ดาวการงานของคุณโคจรพัก มันก็หมายถึงสิ่งที่คุณทำอยู่ มันจะมีเรื่องของความล่าช้า ชะงัก หรืออาจจะหยุดนิ่งไป หลายครั้งอาจจะหมายถึงการต้องกลับไปทำใหม่ฟื้นฟูใหม่ก็ได้นะคะ นอกจากดาวเสาร์แล้วนะคะ ยังมีดาวพฤหัสอีกดวงที่เป็นดาวใหญ่ ก็โคจรพักเหมือนกัน โดยจะเริ่มพักเริ่มถอยตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนไปจนถึงช่วงประมาณเดือนตุลาคม จะเห็นเลยนะคะว่าดาวใหญ่ถึง2ดวงถอยหลังทั้งคู่ ดังนั้นเขาจึงเรียกว่าดาวเดินเสีย ดาวเดินเสียก็แปลว่าช่วงนี้นะคะ ไปจนถึงช่วงประมาณเดือนกันยายน มันอาจจะมีบางอย่างที่ชาวราศีเมษคุณไม่สามารถที่จะกำหนดควบคุมได้นะคะ พอฟังแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าดวงคุณจะไม่ดีนะคะ ก็คือให้พูดง่ายๆก็คือเวลาดาวถอยหลัง เวลาดาวโคจรพัก อาจจะหมายถึงคุณอาจจะยังไม่ได้รับผลดีแบบเต็มที่ในตอนนี้ ไม่ได้รับผลแบบทันทีทันใด อย่างเช่นถ้าคุณทำอะไรวันนี้ คุณอาจจะยังไม่ได้รับผลตอบแทนในทันที แต่ว่าในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ โชคลาภต่างๆ มันจะยังเป็นของคุณ เพียงแต่ว่ากว่าจะได้รับมานะคะ จะเป็นพวกที่ดาวเขากลับมาเดินโคจรเดินหน้าอีกครั้งนะคะ นั่นก็คือช่วงประมาณเดือนตุลาคม ที่ดาวจะกลับมาโคจรเดินหน้าอีกรอบ ดังนั้นนะคะ ถ้าพูดถึงครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีเมษก็จะโดดเด่นมากๆ ในช่วง 3 เดือนสุดท้ายก็คือ ตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม จะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถจะกลับมาตั้งหลักตั้งตัวเดินหน้าได้อีกครั้ง แล้วก็เดินได้แบบเต็มสูบด้วยนะคะ แต่ถ้าเรามองในมุมแบบโหราศาสตร์นะคะ ก็คือจังหวะที่ดาวโคจรถอยหลังก็อาจจะหมายถึงว่าจักรวาลกำลังจะให้โอกาสคุณกลับมาอีกครั้งนะคะ ที่จะหวนกลับไปจัดการในสิ่งที่ละเลยไป หรือสิ่งที่คุณได้เคยพยายามทำมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่มันยังไม่สำเร็จ ดวงดาวกำลังให้โอกาสคุณไปสาสางไปจัดการกับสิ่งเก่าๆที่มันค้างคาอยู่นะคะ แล้วก็มันก็จะสำเร็จได้ในรอบนี้ หลายๆคนหมายถึงการที่คุณอาจจะได้ค้นพบของที่ได้ทำหายไป การได้เจอเพื่อนเก่า บางคนอาจจะได้กลับคืนสู่ถิ่นฐานดั้งเดิม บางคนก็หมายถึงการได้เริ่มต้นทำงานครั้งใหม่ แต่เป็นบริษัทเดิมก็ได้ ธุรกิจที่เราปิดไปก็จะกลับมาเปิดใหม่เริ่มต้นกันใหม่ก็ได้หลายคนที่เหมือนกับการเรียนหนังสืออยู่แล้วทิ้งมันไป อาจจะหวนกลับไปแก้ไขกลับไปเรียนจนสำเร็จก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ เรียกว่าตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงเดือนกันยายน หลายๆคนก็ต้องบอกเลยว่าชีวิตของคุณอาจจะยังมีความไม่กระจ่างชัด โดยเฉพาะในเดือนกันยายนจะเป็นเดือนที่คุณเหนื่อยมากๆนะคะในรอบปีนี้แต่ทั้งนี้ใน 3 เดือนสุดท้ายของปีนะคะ ตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคมจะเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอีกครั้ง เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวดอกผลได้รับผลดี จากความอดทน จากความเหนื่อย จากความทุ่มเทของตัวคุณเอง โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนเป็นต้นไปเพราะว่าดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่โชคลาภความสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะไม่ถอยกลับเข้าสู่ราศีมังกรอีกเป็นเวลา 12 ปี จะเป็นจังหวะของชื่อเสียงความสำเร็จความโชคดีทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามาจะหวนกลับมาเป็นของคุณอีกครั้ง ดาวพฤหัสโคจรในลาภะและยังไปเล็งอยู่ในภพปุตตะ จะเป็นจังหวะที่หลายๆคนนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งนะคะ ดังนั้นขอให้ชาวลัคนาราศีเมษเปิดกระเป๋ารอเตรียมรับโชครับทรัพย์กันได้เลยนะคะ เพราะว่าดาวราหูที่โคจรอยู่ในเรือนการเงิน เรียกว่าบทจะได้เงินมาก็ได้แบบง่ายๆ จะมีโชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามาอยู่เป็นระยะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ ราหูยังอยู่ในตำแหน่งพ้นทรัพย์ได้มาอาจจะต้องเสียไป ดังนั้นถ้าใครได้เงินก้อนใหญ่มาแล้วนะคะ พยายามแปลงเงินสดเป็นสินทรัพย์ อาจจะซื้อทองเก็บไว้ ซื้อกองทุนเก็บไว้ก็ได้นะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วนะคะ 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้จะเป็นช่วงจังหวะ เวลาที่เรียกว่าความก้าวหน้าความสำเร็จต่างๆกำลังเดินมาหาคุณแล้ว คนราศีเมษจะได้รับความโชคดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก การเงิน การงาน สุขภาพต่างๆ ดังนั้นขอให้อดทนรอนะคะ รอจังหวะในช่วงไตรมาสสุดท้าย โชคดีต่างๆจะกลับมาเป็นของคุณ จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาครึ่งปีหลังของชาวราศีเมษ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ